สวัสดีครับวันนี้มา อัปเดต เจ้าถังเงินนะครับ กับแม่ขวัญเงิน ครับสถานะแม่ขวัญเงินตอนนี้ก็ ผ่านรอบกับเจ้าบิ๊กบุรีรัมย์นะครับ นะครับผ่านได้ประมาณสักเดือนกว่าๆแล้วนะครับ ก็นี่เจ้าถังนะครับ เจ้าถังเงินนะครับในวัยห้าเดือน นะครับห้าเดือนเต็ม ไม่ค่อยได้ถ่ายนะมาอัปเดตให้ดูกัน ถัง สุดหล่อนะ ถังก็เป็นลูกของทองดีนะครับ ทองดีทองดีก็เป็นลูกของเจ้าใบโพนะครับใบโพเป็นลูกของ ทองสุขนะครับ เจ้าทองสุข ก็เจ้าทองสุขกับ แม่อุทัยนะครับผสมได้มาเป็นเจ้าใบโพ ครับ แล้วก็เจ้าใบโพผสมกับแม่อุทัยอีกทีหนึ่ง นะครับ เป็นแม่สายอุทัยนะครับไม่ใช่ไม่ใช่ว่าแม่ชื่ออุทัยเหมือนกันนะแม่สายอุทัยอีกทีหนึ่งได้มาเป็นเจ้าใบโพ นะครับแล้วก็เจ้าใบโพผสมกับแม่ของ แม่ควายสายอุทัยอีกทีหนึ่งได้มาเป็นเจ้า ทองดีนะครับแล้วก็ อยู่ในสังกัดของกรมปศุสัตว์นะครับ ตอนนี้ก็ เจ้าถังเงินนะครับเป็นลูกของเจ้าทองดี ครับกับ แม่ขวัญเงินนะครับ แม่ขวัญเงินเป็นลูกของแม่กระโถนะครับหรือแม่บุญเฮียง พญา พญาไก ฟาร์มนะครับของคูด นะครับขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับ สถานะของแม่ขวัญเงินตอนนี้ก็ ผสมนะครับผสมบิ๊กบุรีรัมย์ไปผ่านรอบแล้ว นะครับ ได้เดือนกว่าแล้วนะครับแล้วก็เดี๋ยวรอตรวจท้องอีกทีหนึ่งเพื่อความชัวร์ โอเคครับเดี๋ยวขอขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ว่ามาอัปเดตให้ดูกัน นะครับ พัฒนาการของควายสายพัฒนานะครับ ว่ามันแตกต่างจากควายบ้านเรายังไง นะครับ